There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship.
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ชีวิตและครอบครัว ตัวชี้วัดชั้นปี มาตรฐานตัวชี้วัดที่พพาน 2.1 ป 6/1 นักเรียนสามารถอธิบายความสำคัญของการสร้างและการรักษาพันธภาพกับผู้อื่นได้ ในเนื้อหานี้นะคะ เรื่องของมิตรภาพและสัมพันธ์ การสร้างและการรักษาสัมพันธภาพในครอบครัว คนเรา อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว ทุกคนเป็นครอบครัว ต้องการให้ครอบครัวของตนเองมีความสุขนะคะ เพราะครอบครัวที่มีความสุขจะทำให้สมาชิกมีสุขภาพที่ดีและเป็นแหล่งรวมความรัก ความผูกพัน ความเอาใจใส่ และเอื้ออาทรต่อกันนะคะ เมื่อมีปัญหาทุกคนพร้อมแก้ไขปัญหา ดังนั้นเราจึงควรรู้จักวิธีการสร้างสัมพันธมิตรภาพที่ดีในครอบครัวโดยปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ 1. มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ดีแก่ครอบครัว 2. ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกัน เช่น ไม่ก้าวร้าว 3. มีความห่วงใย ดูแลเอาใจใส่สมาชิกทุกคนในครอบครัว 4. ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ 5. ไม่สร้างปัญหาให้ครอบครัว เช่น เล่นการพนัน ดื่มสุรา 6. พูดจากันด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานยิ้มแย้มให้กัน 7. เมื่อเกิดปัญหาร่วมมือกันแก้ไขปัญหาค่ะ วันนี้การบ้านนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างการปฏิบัติหน้าที่ของลูกที่เหมาะสม และไม่เหมาะสม พร้อมทั้งบันทึกผลที่เกิดขึ้น ทำลงในกระดาษรายงานแบบมีเส้นนะคะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ เป็นเรื่องที่1นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของลูกที่เหมาะสมนะคะ การปฏิบัติหน้าที่ของลูกที่เหมาะสม ยกตัวอย่างมาเช่น 1 ตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ จึงทำให้ครอบครัวเป็นยังไงคะ มีความสุข ไม่เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะคะ นักเรียนก็สามารถ เขียนบรรยายรายละเอียดได้นะคะ พอข้อ 1 เสร็จข้อ 2 ใหญ่ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของลูกที่ไม่เหมาะสม ปฏิบัติไม่เหมาะสมเป็นอย่างไร และจะส่งผลถึงครอบครัวอย่างไรนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งการบ้านในแอปพลิเคชันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ